สวัสดีค่ะโอโมชูเปอร์ต้นหนละซาดอลลี่นอดอ
ไปยักมีควายเข้าสวนนี่ชักเปลี่ยนเขียวนี่มันพวกนี้
แพทสาวดอยแม่ฮ่องสอน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็มาเช้านี้นะคะ ก็จะมา ทำกับข้าวนะคะ ไว้ให้พี่ชายนะ แล้วก็คนที่มาขึ้นบ้านใหม่มามามาช่วยพี่ชายนะคะ
ว่าคิดว่าไอ้เขียว มากอะ
ปลูกบ้านนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าเออไอ้เขียวนี่มันมันทำอะไรเรื่องมัดควายตอนนี้ได้นะนึกถึง
ก็ วันนี้ก็จะมีเดี๋ยวแพทจะตำน้ำพริกน้ำพริกส้ม น้ำพริกส้มแล้วก็
เออแล้วมัด มันให้แบบนี้นี่มัดมันให้ได้นะ
กินกับหน่อไม้นะคะ แล้วก็มีแกง
น้องเอนี่มันกล้าคือผมมือเข้าใกล้มันเนี่ยคิวายตัวนั้น
เหมือนเด ม signature ของเรานะคะ อาหารหลักของเรานะคะ ก็จะมี
สลิปว่ามันอ่ะปล่อยก็ยาก
ข้าวเบอะเหมือนเดิมค่ะ
มัดก็ยาก
แต่นี่จะเป็นข้าวเบอะใส่แคบหมูนะคะ ใส่หนังหมู แล้วก็ข้าวก็ห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตื่นแต่เช้านะคะ
ตัวปูเนี่ย
ไปถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูนะคะในตอนเช้าในหมู่บ้านนะคะ
ตัวปูตัวปูนี่ยับง่าย
ว่าบรรยากาศที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะปกติแล้วแพทไม่ได้อยู่ที่นี่ไงค่ะ
เข้าใกล้แต่เนี่ย แต่ปปปหมอนไอ้หมอว่าเดี๋ยวมันเนี่ยพอว่าจะ
ก็เลยต้องเก็บ บรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้ดู
เสีย
นี่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะ
บักไป
ทำกับข้าวอีกหนึ่งอย่างก็คือตำน้ำพริกนะคะ
เอ๊ะต้องมองเลยนะ
ตำน้ำพริกส้ม
ว่ามันเกิดใส่ที่ที่ตัวเปลี่ยนนี่
เลี้ยงแขกนะคะ ที่มาช่วยงานวันนี้
อย่าชื่อตัวเปลี่ยนนะว่าอย่างนี้
แล้ววันนี้ต้องคอยติดตามนะคะ ว่าแพทจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
มีได้เกิดเป็นตัวปูเนี่ย
ไม่น่ะไปซื้อของเพื่อนไม่เพื่อนขายดีๆงานๆเพื่อบอกขาย
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปหาเห็ดกันนะคะ แล้วก็ไปกับน้องเอ สวัสดีครับ <laughs> น้องเอผอมลงมากเลยนะทุกคน แล้วก็แบบหน้านี้ทรงหน้าดีขึ้นเยอะมากเลยเนี่ยแล้วก็ไปกับน้องๆในหมู่บ้านนะคะ เอาปูเฮ็ดอ่ะ เดี๋ยวพี่ๆต้องตามแพทไปดูนะคะ ว่าแพทจะพาไปที่ไหนนะคะ แล้วก็มีเห็ดอะไรบ้างนะคะ แพทก็ยังไม่เคยไปหาเลยดีกว่า <laughs> ขึ้นบ้านเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ไปหาเห็ดนะ ส่วนมากถ้าไปหาก็จะมีแค่เห็ดตับเต่านะคะ แต่ว่ารอบนี้เราจะไปหาเห็ดหอมกันนะคะ อย่าแค่ยาจะกันแรกคือคือเนาะแลกแวแลกแวมุกับพัติก็กันแลกคือคือเลิฟเผาบุเนาะพอแรกกว่าแล้วพอแรกกว่าแล้วกว่าเนาะว่าภาษาแรกก็คือตลอดแล้วภาษีเนี่ยแกที่ตอนธรรมชาตินะจะเนี่ยหมอแล้วก็คือโอเจเนี่ยโพดิพอเนี่ยโพโอร่าเนาะเมื่อทีนี้เต้นเล็กก็อย่าโพวะภาษาแรกก็คือเนาะหมอ เมื่อบาดดาวน์โหลดตุกูแต่ว่าเมื่อบาดฮาดาวน์โหลดขอตุกูเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงดง
ดูสิ
เห็ดของเราแล้วนะคะ มีไหม
นี่
นี
ว้าว
่ น้องเอเจอแล้วค่ะเนี่ย
เก็บเก็บไปก่อน
พี่มาดูดิ
มันคล้ายๆเห็ดแดงที่เหมือนกินได้แล้วเก็บไปก่อนนะ แล้วถ้ากินไม่ได้เลยเขาเดี๋ยวค่อยเอาทิ้ง หรือว่ามันกินไม่ได้เขาก็เลยไม่เก็บกัน
อ้าว งงเด้ง <laughs> ไม่ได้
เออ มันกินไม่ได้
คือหาเห็ดนี่ต้องหาดีๆนะคะ อันไหนที่กินไม่ อันนี้ว่าคิดว่าน่าจะกินไม่ได้นะเธอ หรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้น
แต่เห็ด แดง
นี่ดูรอยเขาไปหากันเห็นไหม
อันนี้คือตรงใกล้ๆบ้านเองนะคะ
หาเพื่อเที่ยวสิ
ส่วนมากแถวๆนี้ก็คือจะเป็นป่าชุมชนนะคะ ใกล้ๆบ้านเขาให้หาได้อยู่นะคะ แล้วก็ คนในหมู่บ้านก็จะมาหาแถวๆนี้ค่ะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะคะ เห็ดก็เลยไม่ค่อยขึ้น เฮ้ย ขอเจอขอเจอค่ะคือเจอค่ะ นี่ดีดีดีทะเลใช่ไหม ล็อกคอ พระเอภาษาโคเลยเหรอ อีเขาเทศปุลเขาถ้าได้ภาษาโค ถ้าว่าแต่ภาษาโคพี่วะ ฮะ ยังข้างบนนู่น โอ้เทศปุลด้วย แล้วเดี๋ยวไปไหนน่ะ แล้วคือคือที่คนเนี่ย
ไปหาเห็ด
นี่ค่ะเมื่อกี้เราไปข้างบนนะคะ แต่ว่าเห็ดไม่ค่อยมีนะคะ เรากำลังเปลี่ยนจุดใหม่ค่ะ ที่จะไปหาเห็ดที่ใหม่นะคะนี่มากันสามคนค่ะ
รู้สึกเหมือนว่ายางแบนนะ
ลงไปจะลงไปแถวๆข้างบนวัดนะคะ แถวๆแอเออไร่แอแอนะคะ
ปะก้อย
เนี่ยฮะ
ต้องไปตามหาเห็ดกันค่ะ
หาแถวๆเนี่ย
ว่าจะมีหรือเปล่า
หาแถวๆเนี่ยโอ้โห
วันนี้คือภารกิจตามหาเห็ดนะคะ
เนี่ยต้องกระจาย แล้วขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ
อืม อุ้ยอุ้ยไก่ป่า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 
เก็บมาเก็บมา
ไปแล้ว
โอ้ยอยู่ต้นไม้ต้นนู้น
เนี่ยพูดไปเลย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้คือเรามาหาเห็ดอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่า ไม่มีเห็ดนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวอะไรไก่ป่า ไม่ใช่ใช่ไก่ป่าหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ ข้างหลังอะ ขอเบียว อุ้ยหมา หมาถ้าจะวิ่งไล่ เมื่อกี้เราเจอไก่ป่านะคะแต่บินหนีไปแล้ว
มันอยู่ต้นไม้ต้นนั้น
นี่น้องเอบอกว่าจะพามาหาเห็ดนะมีไหมเอ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
แต่เราซื้อไก่ป่าหนึ่งตัวนะครับก็ยังดีหน่อยนะ
<laughs>
มีสีหน้าสีสันอยู่โอ้ย
โอ้โหดูน้ำดิพี่
อันนี้คือ สถานที่ที่สองแล้วนะคะมาหาแล้วแบบไม่เจอนะไม่มีเห็ดนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกเลยบนดอยอ่ะฝนตกแล้วเอ้ย
ฝนเริ่มมาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ฝนกำลังตก
เดี๋ยวเราจะฟัง
เดี๋ยวเราจะไปกันที่ที่สามนะคะฝนก็เริ่มตกแล้วนะทุกคน
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปหลบฝนก่อนนะถ้ามันลงเยอะๆเนาะ
ใช่
นี่คือจะเรื่องที่หาแล้ว
ใต้ต้นไม้เนาะ
เมื่อกี้เจอไก่ป่าด้วยนะคะ
อย่างน้อยก็เจอของดี
เพราะว่าแถวนี้ ไก่ป่าเยอะ วันนี้วันนี้คือจะได้เห็ดหรือเปล่าต้องช่วยกันลุ้นนะคะว่าวันนี้แพทจะได้กินเห็ดหรือเปล่า
เดี๋ยวเลยพี่
ว้าวฝนตกแล้ว
ตอนนี้ฝนเริ่ม
คือตอนนี้คือสบายมากมีคนขับรถให้นะคะถ้ากลับบ้านนะ <laughs> อีกหน่อยก็จะมีคนขับรถให้นะ
แล้วก็จะมีตากล้องให้ด้วย
ใครเหรอ
อ่ามีตากล้องให้ด้วย
ใครเหรอ
นี่ไงคนขับรถเป็นน้องแอ
ใคร
เออคือตากล้องเป็นออกัสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าที่ที่สี่ที่เราจะไปอ่ะจะมีเห็ดไหมนะทุกคน
ทั้งหมดที่ผมวางแผนไว้ก็คือจะมีห้าที่ทั้งหมดที่ต้องไปนะก็คือห้าที่
อ่า เออ
ที่ ผ่านไปกี่ที่แล้วนะ
สามที่แล้ว
สามที่เลยอีกสองที่
เฮ้ยใช่ไหมสองที่อันนี้สองที่ที่สองแน่
ใช่ ฮะ
ที่ที่สอง
ตอนนี้เหรอ
เออ
เอาเหรอ
มาไล่สองที่แล้ว
ใช่
ไม่เรามาสองที่แล้ว
อ่าสองที่อันนี้ค่ะตอนนี้คือเราขึ้นมาที่ที่ไหนนะที่สี่
ที่สี่แล้วที่สี่แล้ว
ที่สี่ละขึ้นมาหา
โอ้ยเหนื่อย
ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ
ลีก ที่สุดท้าย
เนี่ยที่สุดท้ายตอนเนี้ย
เอาเหรอ
ไม่ไหวแล้วถ้าไปต่อ
ไม่ยังมีเห็ดตับเต่าอยู่ มีที่
ที่นี่แหละ อย่างน้อยต้องได้หนึ่งดอก
ถ้าไม่ได้หนึ่งดอกก็คือเราจะ
น้อยที่สุดนะ
อันนี้ก็เป็นทางขึ้น
ต้อง
กุฏิข้างบนนู่น
นี่คือ
โอ้ย แค่เดินมาขึ้นดอยก็เหนื่อยแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะตามหาเห็ดกันแถวนี้ก่อนนะคะ ว่าเจอไหม พอทุกคน คือเราเดินหาแบบเหนื่อยมาก ไม่มีเลยนะ แล้วแบบ คือระหว่างที่เราเดินหาใช่ไหมเราก็เห็นรอยคนที่มาหาก่อนเรานะคะ นี่เห็นไหมคะ รอยก็แบบเหมือน มีคนเดินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ หายังไงก็หาไม่เจอ ใช่ไหม
ครับ
หายังไงก็หาไม่เจอนะ จะบอกว่าหายากมาก ก็ว่าทำไมเห็ดแบบราคาถึงแพงแพง อันนี้ขึ้นมาสามสี่ดอยนะไม่มี แต่ว่าคือคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาหาแบบเขาตื่นเช้ามาก
เข้าไปตอนกลางคืนตอนตีสี่
แต่ แต่แต่ว่าอันนั้นนี่คือเขาแบบเขาเหมือนทำแบบเหมือนเป็นอาชีพแบบเวลาถึงฤดูกาลใช่ไหมเขาก็จะหาเห็ดไปขาย
นี่ เข้าไปตอนกลางคืนเขาได้เยอะกว่าตอนกลางวันอีกนะ
กลางคืนเขาก็หานะทุกคน กลางคืนนี่เขาก็หานะ
กลาง กลางคืนนี่เขาหาเขาเจอดีกว่ากลางวันนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาเอาไฟฉายส่องพอมันสะท้อนแสงกลับมาปุ๊บเราไปเอาเลยไง
แล้วแบบ ออกกลางคืนเหรอ
ไม่มันเรามองถ้าสมมติเราใช้ไฟฉายส่องใช่ไหมเราส่องไปปุ๊บเฮ้ยนั่นมันเป็นเห็ดเห็ดมันจะสะท้อนแสงกลับมาไงแล้วเราก็ไปเก็บมันมันก็ได้เยอะกว่า
เออ แต่เราจะไม่หากลางคืนนะ
ทำไม
ต้องเป็นคนที่แบบเออเคยมาหาจริงๆนะจะรู้ว่าเห็ดออกตรงไหนนะด้วยความที่ว่าเราอ่ะไม่เคยมาแล้วก็ลองมาหาดูปรากฏว่าเราไม่เห็นนะทุกคนต้องรอฝนอีกอีกแบบรอให้ฝนตกเยอะกว่านี้หนูคิดว่ามันจะจะออกเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้คือไม่ค่อยออกแล้วก็ไม่ค่อยมีด้วยความที่ว่าเราก็แบบแย่งกันหานะชาวบ้านแย่งกันหานะก็เลยไม่มีเลยดีกว่าเดี๋ยวเพชรก็จะลงไปละไม่ไหวคือหาไม่เจอหาไม่เจอวันนี้กินแห้วนะคะทุกคนไม่มีให้เห็ดไม่มีเห็ดให้หาเลยเดี๋ยวเราลองไปดูคนที่ไปหาเห็ดตั้งแต่ตีสี่ค่ะว่าเขาจะได้เห็ดกันเยอะมากแค่ไหนนะเราจะไปรอเขาที่บ้านเราจะไปดักรอเขาที่บ้านแล้วก็ไปดูว่าเขาได้เห็ดเยอะไหมนะคะเขาก็หาแถวๆนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้แพทมาแพทเห็นรถเขาจอดอยู่ข้างล่าง
ที่เปียงๆแบบนี้เลยหาเลย
คันคันหมดแล้วคันทั้งคัน
โอ้ดูสิ
มือหมดแล้วอะ
นี่ปักหลักแล้วนี่
โอ้ยโดนโดนแมงบ้งหรือเปล่าแอะ
ไหน
เนี่ยคันน่าจะโดนแมง โอเคทุกคนเดี๋ยวแพทจะลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวไปรอ เขาที่บ้านนะว่าเขาแบบจะหาได้เยอะไหมเพราะว่าเนี่ยเขาทำแบบช่วงนี้เป็นเขาทำเป็นอาชีพเลยเขาตื่นแต่ตีสี่เพื่อมาหาเห็ดแล้วก็ลงไปขาย
แม่ยังมีอีกที่หนึ่ง
เธอไปหาไป ถ้าเธอไหวเธอก็ไป
แต่เราตื่นไม่ไหวนะตีสี่นะเพราะว่า <laughs> เราก็อยากตื่นให้มันสบายสบาย
แม่ยังมีอีกที่หนึ่ง
เออนี่ขน ขนอันไก่ป่า โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปรอกันข้างล่างนะคะแล้วก็ไปดูไปรอในบ้านในหมู่บ้านดีกว่าว่าเขาอะได้เยอะไหมเนาะ เพราะแพทหาไม่ไหวแล้วจริงๆ <sighs> ไปแอะ
ยังมี
ไปทางไหนต่ออ่ะ
อ้าว เอานำมาไม่ใช่เหรอ
เอากันไปทางไหนต่อเนี่ยเอาทุกคนเดินไปเดินมาแล้วหลงทางแล้วเนี่ย ไปทางไหนแอะ
รู้ จับทิศทางเอาสิ
ไปทางนี้ต้องไปทางนี้แน่ๆเลย
หาทางกลับเจอไหมเนี่ย ทางรกซะด้วยนี่
เฮ้ยพี่เห็นมองกันเลย
ดอกไม้
โอ้โห
ไหนอะทางลงไปอะ ที่เรามาทางไหน
ไม่รู้ เราขึ้นมาตามทางพวกนี้ไง มาเราขึ้นไปข้างบนก่อน แล้วเราค่อยหาทางอีกทีนึง ฮะ ไม่ถ้าเรากลับไปไม่ถูกก็กลับไม่ถูกเลย
อ๋อ รู้ยังตัดต้นไม้ตรงนี้ได้ ที่เรามาตามแม่
เนี่ยทางถึงฝั่งนี้แหละ มาหลงทางแบบนี้ไม่ได้นะ ฮะ
ตายนี่ตายนี่ตายแน่แน่
แอเป็นคนผ่านมาแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยอาจเป็นพื้นที่ของเราเองนะหมายถึงว่าพื้นที่ในชุมชนของเรานะคะ
ก็คือกลับบางทีกลับไปมั่วๆเองถูก
เราก็จะถ้า ใช่ใช่ใช่ ไปเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านกันนะคะไปรอดูว่าเขาหาไปรอดูว่าเขาหาเห็ดได้เยอะไหมทุกคนเนาะ
อือฮึ
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับแพทกลับมาถึงบ้านที่พี่เข้าไปหาเห็ดแล้วนะคือ เราไปเพิ่งกลับมาเราไม่ได้ซักกับใบนี่ทุกคน จิ้วเยอะมากนี่เห็นไหมคะ ได้ตั้งหนึ่งกุยแล้วก็หนึ่งถุงสองถุงได้เยอะมากอ่ะอันนี้คือเข้าไปคุ้มมากเข้าไปได้แต่ตีหนึ่งนะ <laughs> นี่ไงเขาไปตั้งแต่ตีหนึ่งเขาก็ได้เยอะไงนี่สวยๆทั้งนั้นเลย ใหญ่มาก อันนี้เขาบอกว่าจะลงไปขายในเมืองนะคะเพราะว่าถ้าขายที่บ้านเนี่ยมันจะไม่คือถ้ามาขายถึงถ้ามาซื้อถึงเนี่ยหมดเนี่ยคือมันจะคุ้มไง นี่ได้เยอะมาก เอเนเซีย นี่เข้าไปไกลมากทุกคน ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ เห็ดทั้งนั้นเลยกืนมั่วเนาะ อีคาเทกืนมูแค่เลยเนาะ เห็ดหอมหมดเลย นี่เล็ก
ตุ้ม
ๆดีจังเลย แต่เรานี่ไปนี่คือแบบทั้งเหนื่อยทั้งสนุกนะไม่ได้สบายเป็นไงบ้างแอะ
แต่สนุกอยู่ไม่ได้สบายแต่สนุก
แต่สนุก เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยๆพาเดี๋ยวค่อยพาพี่ไปไปอีกนะไปหาเห็ดอีกนะคะตอนนี้คือไปพาไปแล้วคือไม่ได้เห็ดไง ก็ไม่เป็นไรนะภารกิจนี้ถือว่าไม่สำเร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวใหม่นะคะ เขาไม่ขายเราเขาจะลงไปขายในเมืองนะคะ ไปเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้าน
เดี๋ยวไปทำชีวิตรอดกันนะครับ
คือ ถ้าถ้าซื้อนี่คือต้องซื้อให้ต้องซื้อให้หมดนะคะแล้วก็ลงไปขายในเมืองนะแต่ว่าให้พี่เขาไปขายในเมืองน่าจะคุ้มกว่านะคะนี่ของเรานี่มีอีกค่ะคืนอะไรปะโต้เหี้ยไปแล้วทอตาก็ คือปะโต้ นี่เขาไม่กินกันนะเนี่ยเขาไม่กินกันนะ
ไม่จะสอบเบียร์ไว้โอ้ย
เขาไม่กินกัน วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องแอ้นะคะที่พาเราไปเดินป่านะไปเที่ยวไปหาเห็ดกันแต่ว่าไม่มีเห็ดให้เรานะคะ เพราะว่าเราไปหาผิดที่ผิดทางนะมันก็เลยไม่มีเพราะว่าแต่ละปีอะโทษนะตัวตัวเราหรอวะ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยเห็ดเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ที่เดิมซ้ำๆนะคะคนที่ไปตลอดเนี่ยเขาก็จะไปเจอเหมือนพี่คนนี้ค่ะ พี่คนนี้คือเขาก็ไปหาตลอดนะเขาจะรู้ที่ว่าเห็ดมีตรงไหนบ้างนะแต่เราอะไม่เคยหาเห็ดเราก็ลองไปกันหาประสบการณ์ใหม่ๆในป่าตกลงว่าไม่ได้เลยไม่ขายอย่างเดียวค่ะ อืม เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแพทขอขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็มาแวะเป็นกำลังใจให้แพทนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะว่าแพทจะไปเอ่อจะพาไปที่ไหนนะคะวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแพทยังไม่หายไปเลยนะคะยังอยู่ในหัวใจเสมอนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย